ซั่น
หามันตั้ง
มันสิมีคนอันนี้สวัสดีเด้อค่ะ พ้อกันกับอีหวึ่งคลิป channel อีหวึ่งนะคะ เข้าป่าหาหน่อไม้มื้อนี้ เบิ่งดูล่ะค่ะหน่อไม้ตะอ่อนซ้อนคักสิเอาได้บ่คะ หน่อไม้ใหญ่คักโอ้ย ก็สิเอาเลิกบ่ได้เด้อค่ะมันบ่มีเสียม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีขาวก็ได้ เห็ดขาวบ่มี โอ้ยอยากตั้งกล้องนิ่งๆให้ ท่านผู้ชมได้เห็นแน่เนาะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ มันคือสิเอาเลิกบ่ได้แม่นบ่มีเสียม แต่เสียดาย ก็สิได้เลาะ อ่อนๆมันนี่ล่ะ เข้าป่าหาหน่อไม้นำอีหวึ่งอีกแล้ว ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่หน่อไม้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่อ่อนปานใด เบิ่งดูล่ะ หน่อไม้อิหยังมันใหญ่กระดอกกระเดียเด้ป๊าดหน่อไม้ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนี่ยค่ะ หน่อไม้เดี๋ยวเอาไปคุณแม่ก่อน สำหรับคุณแม่ คุณแม่ค่ะปูน้อยนี่มือติเพิ่นเก็บหลายเพิ่นจนเพิ่นได้ค้าง อันนี้หน่อหนึ่งค่ะนี่ หน่อน้อยๆแต่ว่าสิเอาแทนกันไว้เนี่ย สงสารมัน ถ้าคนบ่มาพ้อเนาะ ก็สิได้เอาแทนไว้ถ้าคนมาพ้อถ้าเพิ่นสิเอาหน่อนี่
มันก็บ่ไว้
มันมีอยู่เด้อย้ายซองเบิ่งน้ำก่อเขียวๆใหญ่ๆมันน่ะ
ว่าเบิ่งหลังมันบ่เห็นคนมัน
เอ้าเจ้าไปซ่องข้างนอกข้างในพี่มันเกิดบัดที่นี่เอ้า
ข้างในคนบ่เห็นมันไปหรอกข้างนอกคนหาจัง
ก็เขานี่ล่ะแม่ สองแม่ลูกเบิ่งดูล่ะค่ะยายเราดีใจหลายโซขึ้นให้พี่น้องเบิ่งดูแม่ แฟนคลับอีบึงเบิ่งดูคือบังป่าคักแท้คะ
มันบ่บังดอกกูล่ะ
ยายว่าพุ่นน่ะ เดี๋ยวกลับไปเอาหน่อนึงกัน บ่ได้เห็ดก็ได้หน่อไม้ละเฮาอะ บ่ได้อย่างหนึ่งมันก็ได้อย่างหนึ่งว่ะ ว่าอยู่มันคือทรงเงียบแท้เห็ดบ่เกิดดอกยายเอ้ยว่า แม่นอีหลี เห็ดไม่มีจริงๆเลย อ้าวมีดเด้อล่ะคุณยาย เอา คันบ่มีมีดเล่มนี้จบการเลยเด้อเฮา เพราะว่ามันทรง ตัดได้ง่ายกว่าเสียมอยู่ ไปค่ะไปค่ะพ่อแม่พี่น้องไปค่ะไปค่ะไปเอาเบิ่งอีก กอหนึ่ง ไปเบิ่งอีกดอหนึ่ง ที่คุณแม่เห็นไว้ ว่าอยู่ยายอันนั้นเรามา หาหน่อไม้ทุกปีทุกปีเราก็ต้องเอาแตะนอใหญ่สิล่ะ นอใดเราบ่มาพ้อเราก็สิเอาไว้แทนต้นมันจังว่ามันหลายนี่ ซุ้มแทนต้นมันเนี่ย โอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาขอบคุณหลายๆจ้ะ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าป่าเจ้าเขาก็ใจดีใจดีเด้อค่ะ ให้อีหวึ่ง ได้หน่อไม้ไปกินให้ว่านี่ได้หน่อนึงแม่นหยังค่ะนั่น บ่เกิดบ่จ๊ะ ท่านได้มีติจ๊ะ ห้อยสับไปแล้วนี่ ห้อยสับไปใหม่ๆนี่เห็นบ่ ห้อยสับไปแล้ว โอ้ยจักว่าหยังมาลุงปุงปัง เป็นตาย้านใส่มือเปล่าจกลงไปสิเป็นตาย้านไหมจ๊ะ เป็นตาย้านเป็นตาเสียว ไปเอานอที่ ยายเราเบิ่งไว้ให้เนาะนอนั่น ก็สิได้หลายเติบอยู่แล้ววะ3 นอแล้วมีแต่นอใหญ่ๆค่ะ นอนี่น้อยๆจงไว้นี่นอนี่ก็มีอยู่ค่ะ มันเฮานอน้อยจงมันไว้นี่ สงสารให้มันแทนก่อแทนนอกันแน่ ยามใดก็เลยว่าติ แต่ละยายหันแล้วเห็นไว้ใส่ล่ะ นอนี่กำลังโผล่ขึ้นคือกันนี่แม่นี่ฟังทั้งข้างในนี่ คนบ่เห็นมันไง มันก่อเขียวหลายอยู่เว้าพื้นว่าฮะ โอ้ตายใส่ละยายที่เจ้าเห็นไว้นี่เด้ เจ้าออกไปเฮ็ดหยัง อ๋อ พักผ่อนติ นี่ค่ะเห็นแล้วนอนี่นอนี่ก็สิน้อยกว่านอนั่นอยู่ เอาไว้มันแทนล้ำกันได้เปียงยาย แต่เธอสิชอบ นี่ค่ะหน่อหนึ่ง ส่งหน่อยๆสิเนี่ย ได้แต่หน่อใหญ่ๆรุ่นนั่นเบิดอะเบ้ย คือสิคัก เดี๋ยวลองครวดลงเบิ่งก่อนเด้อค่ะ หน่อใหญ่บ่ ถ่ายรูปก็บ่ถึกหน่อไม้ก่อหน่อไม้เอา ใหญ่อยู่ดอกแม่
น้ำค้างเขียว ทั้งนี้บ่มีจัง
บ่ทันได้เบิ่งอยู่มันมีต้นเขียวหลายเด้ทางนั้นก็เลย
ต้นเขียวอยู่แต่เขียวนอกที่
เผาแล้วก็เคี่ยนซุปเบิดเลยนี่ มื้อเที่ยวนี่
อืม
ไม่สุก บ่มีคนถือกล้องให้แล้วค่ะ ยาวไปยาวไปกับหน่อไม้ สะอ่อนหน่อไม้อู้ยหน่อเนี่ย ก็บ่ได้เอาอัน ลงลึกอีกแล้วล่ะค่ะนี่ก็เด้ย ย่านมีดหัก มีดหักก็จบ
ขึ้นนี้ได้ข้าว
จบการถ่ายทำแค่นี้แล้วก่อนเดี๋ยวจะเอาหน่อไม้หน่อนี้ก่อนส่งเอายาก